ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับสั่งเปิดประตูระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำลงทะเลแก้ปัญหาน้ำเอ่อล้นตลิ่งครับในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำจันทบุรีพร้อมเตือนประชาชนนะครับเฝ้าระวังฝนกระทบนะครับขออภัยครับพร้อมเตือนประชาชนนะครับเฝ้าระวังผลกระทบจากฝนตกหนักจากอิทธิพลพายุดีเปรสชันไรออนล็อกครับ แม้ว่าพายุดีเปรสชันไรออนล็อกนะครับจะอ่อนกำลังลงแล้วนะครับเป็นหย่อมกดอากาศต่ำแล้วแต่จังหวัดจันทบุรีก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีปริมาณน้ำสะสมกระจายตัวอยู่หลายอำเภอครับอีกทั้งพื้นที่ลุ่มแม่น้ำต่ำเนี่ยของจังหวัดจันทบุรีส่วนใหญ่ก็เป็นสวนผลไม้ในเขตอำเภอเมืองอำเภอเขาคิชฌกูฏอำเภอมะขามนะครับบางแห่งเนี่ยมีน้ำเอ่อล้นท่วมเข้าสวนผลไม้แล้วนะครับรวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนทางด้านของนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเองก็มีการลงพื้นที่นะครับติดตามสถานการณ์น้ำตลอดเส้นทางของแม่น้ำจังหวัดจันทบุรีครับที่รับมวลน้ำจากอำเภอเขาคิชฌกูฏอำเภอมะขามและอำเภอเมืองครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับได้สั่งการแล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนคีรีธานเขื่อนพวงแล้วก็เขื่อนสารทรายนะครับชะลอการปล่อยน้ำกักเก็บน้ำไว้ก่อนครับขณะที่คลองภักดีรำไพแล้วก็ฝายยางแม่น้ำจันทบุรีรวมไปถึงคลองสาขาต่างๆที่มีประตูระบายน้ำให้เร่งระบายน้ำลงทะเลไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นการพร่องน้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมสวนผลไม้ของชาวสวนนะครับในพื้นที่ตอนบนบางส่วนของอำเภอเขาคิชฌกูฏรวมไปถึงอำเภอมะขามครับก็จะมีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดมีการแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังผลกระทบนะครับจากฝนตกหนักก็คืออิทธิพลพายุดีเปรสชันไลออนล็อกถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วแต่จังหวัดจันทบุรีของเราก็ยังคงมีฝนตกหนักสลับกับเบาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามครับการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดจันทบุรีปีนี้ก็ถือว่ามีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดทั้งในการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ป้องกันภัยแล้งเพื่อให้ประชาชนรวมไปถึงเกษตรกรครับมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี
ชาวเกษตรกรแล้วก็ชาวประมงนะต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังมีพายุนะฮะที่จะพัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยอย่างลูกที่กำลังจะถึงนี้ก็คือไอรอนล็อกนะครับและยังเหลืออีก2ลูกที่จะจ่อเข้ามานะซึ่งต้องดูแนวอีกทีว่าจะเข้ามากระทบกับประเทศไทยขนาดไหนซึ่งแต่ละลูกเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เข้าพื้นที่ทางภาคตะวันออกโดยตรงแต่แน่นอนภาคตะวันออกรวมทั้งจังหวัดจันทร์เนี่ยจะได้รับ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะตกจำนวนมากนะครับแล้วก็จะมีปัญหาต่อพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยเพราะนั้นก็ควรติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องชาวประมงนะฮะคลื่นทะเลช่วงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศนะครับว่า มี คลื่นสูง3 เมตรนะฮะเรือควรงดออกจากฝั่ง